สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับนู๋ป่านอีกแล้วนะคะ ที่มิตซูรุ่งเจริญเทพารักษ์แล้ววันนี้นะคะ ป่านจะพาลูกค้าทุกท่านมาชม เจ้ามิตซูบิชิไทรทัน 4 ประตูนะคะ รุ่น GT เกียร์ออโต้ของเรานั่นเองค่ะ คันนี้นะคะ แต่งน้อยนะคะ ลูกค้าแต่เรียบหรูดูแพงใช่ย่อยเลยนะคะ เดี๋ยวป่านจะพาลูกค้าไปชมนะคะว่า แต่งหรูๆแบบนี้นะคะ มีอะไรบ้างแล้วออปชั่นเดิมๆนะคะ จากรถคันนี้นะคะมิตซูเราเนี่ยมีจัดอะไรให้เต็มบ้างนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ค่ะและเริ่มตั้งแต่ด้านหน้ากันเลยค่ะ ในส่วนของตัวด้านหน้าของเรานะคะ คันนี้เดี๋ยวปั่นไล่ตั้งแต่อุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมก่อนที่ไม่ใช่เป็น standard จากโรงงานนะคะ เริ่มต้นที่ในส่วนของตัวอักษรนะคะ ฝากระโปรงด้านหน้าตัวนี้นะคะ ตัวนี้ไททันสปอร์ตคันนี้ตัวนี้เราแถมให้เลยค่ะ สามารถเลือกสีได้ด้วยนะคะ ในส่วนของตัวอักษรฝากระโปรงด้านหน้านะคะ และถัดรองลงมาตัวนี้นะคะคันนี้ของเราก็จะติดในส่วนของตัวครอบไปนะ ซึ่งปกติเนี่ยจะเป็นสีบรอนซ์จากโรงงาน คันนี้ก็อยากดูดุดูเท่ก็ติดสีดำเพิ่มไปค่ะ และด้านข้างถัดมาตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นครอบไฟหน้านะคะ ลูกค้าครอบหนวดหน้านะคะ แล้วก็ชุดครอบไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็คือตัวนี้จะเป็นแบบสีดำเลยค่ะ ลูกค้าเพื่อให้ดูเท่ดูสปอร์ตแบบลงตัวค่ะ ส่วนออปชั่นที่ติดมาจากโรงงานนะ ซึ่งลูกค้าหลายท่านบางคนอาจจะยังไม่รู้ว่า GT ตัวเนี้ยมีกล้องมองภาพรอบคันให้แล้วค่ะ ลูกค้าเหมือนตัว Pajero Sport เลยค่ะ ตัวนี้มีกล้องด้านหน้า และก็กล้องที่กระจกมองข้าง และกล้องที่ด้านหลังค่ะลูกค้าเป็น Bird Eye View ให้ด้วยค่ะ และในส่วนของตัว GT ของเรานะคะ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ สามารถปรับระดับไฟหน้าได้ด้วยค่ะ ลูกค้าบรรทุกของหนักก็ปรับระดับไฟหน้านะคะ ตามการใช้งานของลูกค้าได้เลยค่ะ และเดี๋ยวป่านพาไปชมที่ด้านต่อไปเลยค่ะ และต่อไปนะคะ ด้านข้างของเราค่ะ เจ้าไททันสปอร์ตนะคะ หล่อทั้งคัน ด้านหน้าว่าเท่แล้วด้านข้างก็ไม่แพ้กันเลยนะคะ ออปชั่นที่มาจากโรงงานเลย ปัดไล่จากโรงงานเลยดีกว่านะคะ จะเป็นล้อแม็กอลลอยขอบ 18 นิ้ว มีให้ตั้งแต่ตัว GLS นะคะ ก็คือเป็นล้อขอบ 18 ให้เลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็มาในส่วนของตัวด้านถัดมานะคะ ตัวนี้ที่ป่านแจ้งไปเมื่อด้านหน้าเมื่อกี้นะคะ ก็คือจะมีกล้องที่กระจกมองข้างให้ด้วยค่ะ ลูกค้าทำงานร่วมกับกล้องมองภาพรอบคันเป็น Bird Eye View ให้เลยค่ะ แล้วก็มีบันไดข้างนะคะ ที่ติดมาจากโรงงานให้เลยค่ะคันนี้นะคะ ส่วนออปชั่นตกแต่งเพิ่มเติมไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ชิ้นแรกเลยนะคะ เราติดในส่วนของตัวคิ้วล้อให้ค่ะ แบบหมุดตัวนี้นะคะ แบบเท่เลยค่ะ ลูกค้าก็สามารถเลือกแบบเลือกสีได้นะคะ ซึ่งจะมีสีแบบนี้ดำด้านและก็ดำเงาให้ด้วยค่ะ ต่อไปนะคะคันนี้เราติดในส่วนของตัวครอบกระจกมองข้างเพิ่มให้ค่ะ ซึ่งปกติเนี่ยจะเป็นโครเมียมก็อาจจะดูหรูหราอีกแบบหนึ่งนะคะ ส่วนตัวนี้ก็ดูเท่ขึ้นไปอีกค่ะ และถัดมานะคะ ด้านนี้เลยเราติดในส่วนของตัวเบ้ามือเปิดนะคะ ตัวแบบ Kevlar ให้ด้วย ตัวเบ้ามือเปิดเนี่ยเราสามารถเลือกแบบได้นะคะ มันจะมีแบบโครเมียม แบบ Kevlar แบบดำเงา แบบดำด้าน ก็คือมีให้เลือกหลายรายการเลยค่ะ และถัดมานะคะ ของเราก็จะติดในส่วนของตัวกันสาดข้างด้านบนตัวนี้ให้ค่ะ โอเค อันนี้คือลูกค้าพอทราบกันอยู่แล้ว แต่ตัวนี้เลยไฮไลท์นะคะ ตัวเด็ดๆของเราเลยนะคะ สติกเกอร์รอบคันค่ะลูกค้าตัวนี้ด้านข้างในส่วนของตัวไททันสปอร์ตนะคะ ตัวปกติเนี่ยคือจะเป็นสีเทาดำนะคะ ลูกค้าแต่ติดสติกเกอร์ออกสีเทาตัวสีอ่อนตัวนี้ไปนะคะทำให้ดูเท่แล้วก็ดูแบบเขาเรียกดูพรีเมียมขึ้นไปอีกนะคะ ในส่วนของตัวไททันนะคะ ตัวนี้ แล้วเดี๋ยวป่านพาไปชมที่ด้านหลังกันเลยตามมาค่ะ โอเคค่ะ ลูกค้าและด้านท้ายของเราไททันเนี่ยหน้าหล่อใช่ไหมท้ายก็ไม่เบาในส่วนของตัวท้ายของเราเนี่ยติดตั้งเสริมให้คือครอบนะคะ ไฟท้ายแบบตัวนี้นะคะ ของเราเนี่ยติดเพิ่มให้เลย ซึ่งปกตินะคะ ตัวไฟท้ายของเราเนี่ยเป็นแบบไฟ LED ให้อยู่แล้วก็ติดเพิ่มดำตัดไปเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ และออปชั่นจากโรงงานค่ะ ก็จะมีลิฟต์สปอยเลอร์ให้นะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะ กล้องมองหลังตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้มีกันชนท้ายให้จากโรงงานด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างออปชั่นคือจัดเต็มให้เลยค่ะ อันนี้ยังไม่หมดนะ ยังขาดภายในนะ เดี๋ยวป่านพาไปดูภายในว่าออปชั่นของ Triton GT คันนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะภายในค่ะ คันนี้ไม่เหมือนเป็นกระบะทั่วไปเลยค่ะ คือเหมือนเก๋งเลยเพราะว่าออปชันนี่คือจัดเต็มมากๆค่ะ มาเริ่มกันที่จุดแรกเลยค่ะตัวนี้นะคะ GT ของเรามีระบบ push start ให้ด้วยค่ะ ตัวนี้จากโรงงานนะคะ แล้วก็มีระบบป้องกันการลื่นไถลให้ด้วยค่ะ ตัวปรับระดับไฟหน้าด้านนี้นะคะ ด้านขวามือของปานั่นเองค่ะ ตรงนี้ และมาที่พวงมาลัยค่ะ ดูหรูหราพรีเมียมสุดๆไปเลยค่ะ เพราะว่าพวงมาลัยของเราเนี่ยเป็นแบบหุ้มหนังนะคะ แล้วก็ในส่วนของการดีไซน์เนี่ยดูเท่แล้วก็ดูสปอร์ตมากๆนะคะ ตรงนี้ และด้านขวาของป่านตรงนี้จะมีในส่วนของตัวระบบ ล็อกความเร็วบนพวงมาลัยให้ด้วยค่ะ ตัวนี้ และส่วนด้านซ้ายมือของทางนี้นะคะ ตัวนี้จะมีในส่วนของตัวระบบปรับเปลี่ยนเสียงที่พวงมาลัยให้ค่ะลูกค้า แล้วก็ปุ่มรับสายวางสายให้ด้วยค่ะ ตัวนี้ กล้องมองภาพรอบคันสามารถกดดูจากได้พวงมาลัยฟังก์ชันด้านนี้นะคะ และในส่วนต่อไปนะคะ ตัวจอด้านหน้าของเรานะคะ ตัวนี้จะเป็นจอแบบทัชสกรีนค่ะลูกค้า ตัวจอเนี่ยสามารถเชื่อมต่อมือถือได้ด้วยนะคะรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ให้ด้วยค่ะ ลูกค้าทันสมัยสุดๆไปเลย และด้านล่างถัดมานะคะ ตัวแอร์ของเราตัวนี้นะคะ เป็นแอร์ออโต้ให้แล้วนะคะ ตอนนี้คือของเราเนี่ยไททันเป็นกระบะก็จริงแต่ว่าออปชันเนี่ยคือเขาเรียกว่าเทียบเคียงกับรถเก๋งเลย และด้านคอนโซลด้านนี้สังเกตดูนะคะของเรานะคะ ดูสวยแล้วก็พรีเมียมสุดๆไปเลยค่ะ โอเค แล้วเดี๋ยวไปฟังแคมเปญโปรโมชั่นกันเลยค่ะว่า GT คันนี้แต่งสวยๆแบบนี้มีแคมเปญอะไรพิเศษบ้างไปชมกันเลยค่ะ และรถหล่อๆแบบนี้นะคะ มีมาพร้อมกับโปรโมชั่น ดาวน์เริ่มต้นนะคะ เพียง 39,000 บาทเท่านั้น แต่งหล่อๆจัดเต็มแบบนี้เลยค่ะนะคะ แล้วก็แคมเปญต่อไปนะคะ เลือกรับนะคะ ดอกเบี้ย 0% นานถึง 48 เดือนนะคะ หรือแคมเปญช่วยผ่อนก็มีให้นะคะ เดือนละ 2,000 นานถึง 10 เดือนค่ะ หรือลูกค้าบางท่านนะคะ อยากได้ขับฟรี 120 วัน จัดไปเลยค่ะ ไปผ่อนอีกทีหนึ่งปีหน้า หรือจะเลือกเป็นประกันภัยชั้น 1 นานถึง 3 ปีก็ได้นะคะ ออปชั่นจัดเต็มแคมเปญจัดเต็มแบบนี้นะคะ สนใจนะคะ สามารถทัก inbox มายังเพจของเราได้นะคะ แล้วก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ กับป่านได้ที่เบอร์ 0638372888 โดยตรงได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ถ้าลูกค้าอยากให้เรามารีวิวรถรุ่นไหน สีไหน แบบไหนยังไงนะคะ แต่งประมาณไหน คอมเมนต์มายังใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวป่านนะคะนำรถมารีวิวให้ลูกค้าได้ดูกันในคลิปหน้าเลยค่ะ วันนี้ป่านขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย